สวัสดีครับ มูอยากเล่นเหรอลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เย็นเย็นนั่งลงเต้าหู้นั่ง เอาอะไรฮะ นั่งลง เป็นไร เต้าหู้ กิ้ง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  เต้าหู้นั่ง ขอมือ ขอมือก่อนเลยเต้าหู้นั่งไม่เอาขอมือก่อน นั่งลงขอมือ ขอมือเก่งมาก ไปเก็บมา
ลงไหนหรอ
เร็วมาเร็วข้ามมาข้ามมา
ลงไหนหรอ
เอามาเน่
เอา เราอยู่ด้านหลังเธอ
<laughs>